มาสูงค่ะพี่น้องประเทศลายตุลาการดังของรายการเสียงไป ลอยจากมือใหญ่ ปอกกำสองเมื่อเนี่ย เฮาคามาอุกันลอง โคเขียวยื้อกองย่อก็ปล่อยมา ยื้อ ของเสียวขึ้นจึงได้ห้า ยื้อมานห้า ยื้อกันขึ้นห้าจึงหือ เมื่อได้มันมีข่าวมาไว้ ปีนอกนั่งหลาย ตีน้ำปอก ปังจอง หิมน้ำเต็ง วานเจียนนั้น จุ่มวานให้โคเขียว ไล่ยื้อกอง ยื้อมา ข้าวยามกลางในล่ะ วันว่าพี่น้องค่ะ ก็เลยหู้กัน อะไรก็เฮ็ดให้คนเมือง ปอไหลตกใจ โกเฮเอาไว้ เฮ็ดสังแลปองจู้ เอส พี พี โคเขียว วานให้ใกล้ใกล้ยื้อผายเหลียว ลาเอลองตี ตีมาตุงตักพี่น้องเฮากว่า ยอดสังลา เขาลาดว่าโคเขียวยื้อกล่องอ่อนได้สิบปลายฮะ อยู่ในนี้คนเมืองสิได้นับ สิงกองไหนไหน กุ้ยกาหมากหลงได้ลูกเลียว ยื้อเฮ็ดสัง ยื้อเผย ยื้อจุ่มไหล ตีลายค่ะ อำนั้นก็ ปอมาหาสีห้า ตอสะมาละ ซึกโคเขียวปลายน้ำ ลู่น้ำสิงกามน้ำ เจอลำเจียงไหนสิแล ยื้อหือนี่ก็ปึงหนึ่ง ที่เฮาคาหัน ปีน้องหลายว่า เฮ็ดสังเลจุ่มวันให้เอพีโคเขียวเขาลาดว่าถอยทอนซึกออกตี วานกุ้งจง เอิงวานดอกหน้ามังไผ่จานวิ่งไหล วันสองวันป่นมา ลองเต้มันอ่ำถอยสิ่ง เฮ็ดแกมออกมาอยู่ไว้ดีปางจอง น้ำปอกหิมวานเจียนไผ่จานเวียงไล่คาก็เลยว่า กำในอันขี่กาเสปอกเมื่อขึ้นเจนั้นกวนเนปืนตีลัดว่าเป็นจุ่มซึกปิวจิตเจ็ดห้าแปดอันอยู่ไว้ดีวานป่างน้องกา เจ็ดห้าแปดใน ยามเป็นลูกน้องเก่าเจ้าเมืองจึง เมื่อเหลียวเจ้าตะเจ้าต้อหน้าเขายิบกำไว้ มีลองต้งหนึ่งกว่ามาเป็นหูเป็นตาปันจุ่ม SSPP ตับปองจู้ วันให้วันมือใน ก็บอกว่าจริงเหรอ บอกว่าอันถอยอันถอนอันลูกตี กุงจงวันดอกหน้ามางนั่น มาอยู่ดีน้ำปอก มาอยู่ตีวานป่างจ้องหิมผังเต็งกวยการเป็นปิดุจิตเจ็ดห้าเปียดวานป่างน้องกานั่นแต่ เมื่อเย้าเนี่ยเขาลาจริงอ่ะ ปองว่ามากำในอ่ำจะว่าจุ่มปองจู่อันอยู่ภายใต้ปางสร้างยิบกำกำสื่อ กวยกาอันอยู่ภายใต้มันยิบกำเมื่อนังปิดุจิตเจ็ดห้าแปดก็มาจ่อยกันโคเขียววันให้ดังนั้น ปีนอกทั้งหลาย เงาลายตีลายคาวันเมื่อใด มีสังตีมันหลากลายไป มีสังตีมันเปียกปึงยามวันเมื่อใด กำว่าปิดุจิตเจ็ดห้าแปด กำว่าตะบโดซึกมัน กำว่าจุมวานให้อันอยู่ภายใต้ปางสร้างกุมกำกำสื่อ ปอขามาด้วยโซนสินสารคนเขาโลเลกัน ปีนอกทั้งหลาย กวยการไกเผยด้วยรายการเสียนไปติเลยคู่หันว่า นางอุ้ง อันมาขายของ อันมาขายโคต่อจุมวันให้ดีวันกุ้งจง อึ่งหน้ามังไผ่จานมิงนั่น ไปมีข่าวว่าจุมวันให้เขาปล่อยไป กับนั้นแหละ ความหวั่นหนึ่งคอสองกำลาดว่าโคเขียวถอยเย้า โคเขียวมือเย้า วัดจานในอยู่ไรเย้ามือขึ้นวันให้เย้า ลาดกาน่านกุยยังยาจอกเสดงยกกว่าอำหัวเอากว่าไว้ดีแล้วพี่น้องหูปัญญาทั้งหลาย เออในมันก็เปลี่ยนกว่าไว้ลายแน่ อามคืออำค่ายสัง อันยอบกวนเมือง ยากินขันมัน
ถอยยาว มือยาว ทำสร้างเฮ็ดหือยาว กะไรมือยาว เมื่อวันให้ยาวเมื่อในเตะ ด้วยเลยเขาได้มาขายของแก่หนังก่อน อันป้นเมื่อก่อนนำนายยาว อ่ำเมื่อก็อ่ำใจยาว ในบางได้ปัจจานทั้งในเต็มแต่เลยเมื่อ
นางยิงก็ได้ยายอบ รายการสร้างล่างกว่า ในไก่ว่าดีมาต่อใดใครนี้พี่น้องเขาคาว่า โคเขียวยอบก็ไว้ดีละ ปล่อยห้ามปล่อย ยอบกว่าเลยลองสัง เลยลองว่าป้อวิดีโอ ต่างในออนไลน์ เมื่อเยาอ่ำพองหรือไรเยาเมื่อวันให้เยา ถอยมือเสียงเสียงเยาเมืองได้ประจานเท่าไหร่ อยู่ไรอ่ำมืออ่ำไรเยาเนี่ยการได้ก็ในมีดังพิษหลงมันอยู่ ปีนอทั้งหลาย สติสติลัดความก็จันตายอ่ะเมืองเฮาเนี่ยง่าย เวกาข่าวในเสียงไม่มือก็ลัดปีนอค่ะก็คู่ เมื่อเหลียวเนี่ยเฮาหลีจอยกันตามถามตัวว่า เอามันนางว่าปล่อยไว้ดีละ เอามันนางว่าปล่อยไว้ดีพะ เฮ็ดสังเลยลัดความกันได้คุยถึงคัดตอนที่ว่ายอบกัน มันนางมาขายกุ่นปันโคเขียว ตีในได้ ปอหลียุกมือไว้มันนางแทงรู้ก่อนนะลองเต้เปิงเปลี่ยนนั่น ปีนอทั้งหลายวนด้วย อันนี้ได้มือโคเขียวมามันนางก็ซื้อซื้อแต่ได้เลยขายของนั่นน่ะ เมื่อมือมันก็เกี่ยวป้อวิดีโอสิได้ต่างโพสต์ในออนไลน์ เวกาสโลมาโตเลยเปลี่ยนมาไว้สีวิดีโอโพสต์ต่างในออนไลน์มายอบกว่า ว่านให้ลาดอยากเลี้ยงฮะว่าอ่ำตี้อ่ำยอบอ่ำจอกอ่ำนั่นก็ตี้อยู่ยอบโอปล่อยเอาเนี่ยอ่ำมีเผยออกมาลาลาวันมือไหน เอออันไหนก็ปึงหนึ่งปีน้องหกปันแห้งนั่นแหละอันเสียนไว้เมืองออนไลน์หูไลน์โคสิได้มาโต้แต่ใครในพี่น้องเฮาคานได้เนี่ยมันเปลี่ยนในพื้นที่เดียวกันหมดกะมันมีรองก้องไก่กันหมด วานกุ้งโจงในโคเขียวเข้ามาอยู่เข้ามาสองปาดปาดอ่อนตั้งนั่นมือเยอะก็ปาดกำนึนไปมืออันมือพองก็ปาปิดุจิ ต่อต่างกันมือซื้อเนี่ยก็มือว่ามันนำไก่สีฮะข้ามาดีวานเจียนข้ามาดีน้ำติ้งถอยถอยอีสังของสูถอยต่อได้ว่ามา ถึงผังเต็งกันนะ กันนะในฮะถอยถอยซึก เออ นั่นในสมัยยื้อกองเนี่ย กองในยื้อสิบปลายครับว่านะหมัก หมักกองเล็กไว้กับหมักเยอะในยื้อหนึ่งลูก กวนเมืองเฮากวนเฒ่ากวนแก่เป็นหูใจหูคอเสียนั่นในสุกซักใจเที่ยงพื้นยื้อกันย่อเอหลานเมื่อว่าอันไหนพี่น้อง เฮาขาในจอยปักตาเสดด้วยจุมบันให้อีกหนึ่งว่าวันเมื่อไหร่ การดีเก็บขอนย้อนเงินหลูหลายเพียวมวย เมื่อหนังเหียมตาย ลุงจันตาห้าอำพังไว้ในกลางปากเอาคนเมืองยางไพ่ให้ยอบกว่าห้าที่ไหนก็มีแล้วนะ เวกาปักตาเสดด้วยว่าอันเฮ็ดปังตึกตู้ปอมสิได้ยื้อผายเลียวอยู่เจ้าในเขาเรียวมาโป้บันของเสียวขึ้นที่ได้ฮะ เอากับโป้บันหูมาฮะกับโป้บันหูบิดุจิตฮะจุ่มวันให้เขาใครเฮ็ดสังดีๆวันให้กูก็ก็เดินหัวเป็นตับผีตับกองตับควายของพี่น้องปางสร้างกาลานกุ้ยเมียหนาวจ้ะใครเงินก็กว่าทุกใครกองก็กว่าทุก ใครหมากก็กว่าทุก เออปองว่าจอล่างหลงเนี่ยเป็นก็เลยเผยยิบ SSPP โคเขียววันให้วันมื้อไหนปีดอเขาก็ดีฮู้กันดีอะไรมาสร้างล่างนี่เงาลายอันเป็นอยู่ดีเวียงไล่ขาไปถอยไปถอนไปมือสิ่งอันมือนั่นเป็นจุมปิดุจิตเจ็ดห้าแปดวันปังน้องกาลายคากานันกุยปีนอทั้งหลายกานันไหนน่ะมีซึกโคเขียวก็หนึ่งลาดมาที่รายการก็เลยได้เดียมสาราในพี่น้องค่ะจื่อหังบ้านเหลอมึงละอำถอยค่ะกวนหลวงเขาลาดว่าพวกเขามาก็ยื้อนั่นน่ะมีอามิ่งถอยฮึมมีอามิ่งถอยกุยกาอามิ่งจอมกวยกันเพียวกันถึงในเวียงไล่คาซึ่งไหนก็หันศักดิ์ศรีหลักฐานว่าคู่เขียวลักไปเสียยื้อกันอยู่ที่รายการเสียนไปยามาลาในพี่น้องเขาข่าวว่าตีป่าเหี่ยวหิมหมักล่างเวียงลายคานั่นหมากในมันสอดเฮียงเผอสอดเต็มหูนะกาในวงขึ้นมันวงขึ้นสิได้อย่าตกลงมาเผื่อเฮาห้าไรผู้หันเทียงกำหนึ่งเป็นคือล่ะพี่น้องปัญญาทั้งหลายผู้มีจันในปาตี
มีเวลาการเนี่ย
ในปีปีเฮาคาไล่สิ่งกามสุดมุนกว่าเนี่ยอะไรก็ลีข้อขมยก็ลีมองใจอำทางในเปลี่ยนมาย้อนเบื่อว่าหากว่าเฮ็ดตะปีเกี่ยวกันห้าเฮ็ดลูกน้องกันห้าอามนั้นก็จุ่มเดียวกันลักเอาหมักป้อมหรือก้านั่นสิปล่อยลงมาปล่อยตายห้าเออบ่พักปองปอจะไหนก็เป็นผู้มีจันก็ในญายื้อดีแล้วฮะเขาดีก็หูกำเดียวอ่ะพี่ดาวขาดีหันเดียวเออก็ไหนในวงการปาร์ตี้ SSPP อาร์ ซี เอส นั่นอุบกันนี่เฮากันนั่นกุ้ยฮะติดกันเผอปี้ลองที่เผยพรดีจองใจตับโดซึกมันจองใจอาจุยาบางสร้างนี่ก็บอกเก้าสิบห้าเก้าสิบหกที่กันนั่งคุณศาสตร์มันเลยเขาว่าเฮ็ดก็กันดีนะเปิ้นโคมันสิได้มังไตทำเฮามือนะเฮาบ่หลีหูตุเมื่อเดียวโคเขียววันให้สมัยอยู่ได้นะตับป้องจู้ เอฟ พี เอ็น ซี ซี เสียได้ทอมข้อสั่งเฮ็ดบันการเปิ้นโคเขียวเลียดห้าลักห้าผู้ดีเฮ็ดผู้ดีเฮ็ดห้าพอตายมาเนี่ยภายตายก็ตายอ่ะ กวนเมืองอัญญาไผเผาก็เป็นได้ อัญญาผังลิบก็เป็นได้อัญญาเหียมตายย่อมพังก็เป็นได้ เออได้เฮา ปอกลุ่มตัวเป็นเครื่องมือเปิ้นตายย้อนเปิ้น ห้องเอาเปิ้นสิได้มาย้อนเข้าสารย้อนเงินเที่ยวเฮาอยู่ในทุ่งไร่คาเมืองกึ่งที่เราสิมว่ากะตีใครว่าเนี่ย พอได้อยู่ล่ะ พอเป็นเพียงเฮาเฮาฮัดอยู่ฮะ เออหนูตัวที่ตัวเฮาก็บ่ฮู้เยาปีน้องทั้งหลาย อุบกันนี่ ตึกกันเผอเป้ ลองเต้เผอไล อุบกันนั่นหลีที่สุดเดียวเจ้าพงขานก็บ่รู้ไว้ป่าวะ อะไรอีสัง อาสีของเสียวขึ้นจึงได้ห้าเฮาใต้หนังกันเนี่ยมันหลัวหาไล่อุบกัน เฮาพร้อมกันไล่ก็เป็นสังอย่าไปยื้อกันอย่าไปโคลิบก้นมืออย่าไปเผาลิบก้นมืออย่าไปย้อนกินข้าวสารก้นมือนี่ติกะ ปอมีก้นมือก็ย้อนข้าวสารดีก้นมือ ก็มาย้อนเงินดีก้นมือ พอทางถึงก็เข้ามาเอาก้นเมืองตายขึ้นเองก็อยู่หลายๆเข้ามาปอมีก้นเมืองเออทวนย่อ ไล่เฮาเฮ็ดโตก้นเมืองเนี่ยมันจะซึกแต่ตึกมันออกเมืองแหละ ปกต่างเมืองเราเดียวก่อนโขกะมันเป็นการย่าวันย่าเมืองย่าไตมันเป็นการเพียวเครือ เฮียอะไรเฮาลานอะไรอ่ะที่ไหนเนี่ยหันน่ะ ปีดาอะไร ในทุ่งไร่คาวานเกิดเมืองร้อน San Pai Mung เนี่ย เฮาเป็นคนนี้ในจะได้หู้หลีโคเขียวมาเฮ็ดอีสังหลายๆ โคเขียวห้องเอาไว้ดีเขามาเนี่ยหมาตายหลายตัวอยู่ ไก่ได้ห้องนับอ่ะวัวควายเขายื้อกินได้แล้ว อันคนเมืองตีนปุดขาหักกันกว่าเหียมแบบหายลายเสียได้หูดีป่อเสียได้หรอ เอออันหันขึ้นเสียได้น่ะ หนาเฮาหลายหลาย จ้างคู่เขียวเลยลาดอำใจปอก่อน หมอถ่อมรายการนั้นในตีป่องใจก็เดียวว่า ลองเต้แลเปิงเปลี่ยนเนอปื้นตีซึ่งนั่นเปลี่ยนกว่าไว้ ย้อนคู่จอมเงาลายคู่หันเจือในแลจังลาดออกมาเลย ปีนอกอะไร อุบลองโคเขียวเมื่อไร หูใครมือนั่น ก้อย จึงก็เลย โคเขียวไปมือขนาด ตึงอยู่ไว้ดีไล่ขาไปถอย เขาเลยยื้อกองหลอกกอง กวนวันกวนเมืองอยู่ ในใกล้แน่ เออนี่ก็ข่าวนะเมืองใต้ข่าวไร้ข่าว สืบเสียแล้วค่ะมาด้วยข่าวนอกเมืองปลอนตอนหนึ่ง ตีมาอบลองยูเครน พี่น้องไทยเอาค่ะกำบันลำเด็กไข่หู้ ลองว่าโคเขียวหมึกต่อคนเมืองกาหรือการล้านกุ้ยเฮากับด้วยรัสเซียหมึกพ่อง เมือกเจียงหือหลายๆปีปลายอ่ะปล่อยหมากลงเข้ามาในเมืองยูเครนเสียแล้วคนเมืองเลยลู่เลยซุ่มเลยตายกุ้ยกะเพราะเอาอันนี้ซึกว่าได้อย่าไปลืมว่ายูเครนมันไม่ได้ตายเสียนไปอันนี้ซึกเนี่ยรัสเซียซ้ำตายสองแสนปลายปีนอกนั่นแหละเจ๊ได้อยู่ยาว่าพี่น้องค่ะได้ติดตามและได้ด้วยข่าวนอกเมืองข่าวขึ้นดันอย่าว่าได้พูดดีว่าเมืองปืนก็ห้ำกันมอกกันนานกว่าห้ายอดว่ารัสเซียนั่นเป็นคอมมิวนิสต์ยูเครนว่าตาเกิงดิโมคราซีนี่มันเปิงกันเอาไว้รัสเซียนั่นลาดว่าใครมาซิมยูเครนลอยลองว่ากาปานนั่นวันดังกาปานโจเซฟสตาลินนั่นก็ผู้นำก่อเก่าของรัสเซียยูเครนนั้นยามเป็นเมืองอันอยู่ในอาณาโซเวียตอะเฮ็ดไหนก็ว่ากุยกาหลังๆมาเขาย้อนเตียกออกสามสิบเมืองอ่าสิบเมืองไปก็เลยว่าพี่น้องทั้งหลายออกมาทั้งนำเลยทั้งหลายคำพองว่าเข้าหน้าตู้รัสเซียก็โกว่ายูเครนดีกว่าเข้านะเพราะว่าเข้านาโต้สามสิบเมืองอ่ะในนาโต้เขาได้เอาซึกมาที่ยูเครนจะได้อยู่ในจากของยูเครนก่อนไหนแล้วเฮียงซึกเข้ามาตึกเมื่อตึกมาตึกยูเครนอยู่นั่นเผยปอเขาเยาฮะล่ะฟินแลนด์กว่าเขาเยานาโต้มีสามสิบเมืองเยาจ้าย้ำเดียวเออพี่น้องคาด้วยที่ไหนกุยกาอัน San Pai Mung ตีมาโตไตได้ลาดในมือว่าลองทางมันมีอยู่ว่าผู้นำแอฟริกาใครมาอยู่วงกลางจะได้เกลิปันรัสเซียอย่างกับยูเครนเมื่อตึกขี่กาเสียฮอดมาถึงนี้เมืองหลวงยูเครนอันเฮาเขาเขาว่าเคียบรัสเซียนั่นเอาหมากลงอันเฮาเขาเขาว่าคินซานหมากปืนกลางขีปนาวุธอันไทยว่านั้นหมากเสียนในยื้อไว้ที่สุดเลียดที่สุดอ่ำมีอีสังเฮไรเมืองคงกลางในเนี่ยรัสเซียลาสิ่งนั้นปีดอกเขาปัญหาอะไรยื้อเข้ามาหลายลูกครับมือว่ายื้อเข้ามาหกลูกตั้งตั้งตีผู้นำแอฟริกาตึกมากรุงเคียบเมืองหลวงของยูเครนยูเครนออกมาลาดว่าตั้งใจปล่อยใส่กวนหลงเมืองแอฟริกาห้าอันหนากันห้าแขกนอกเมืองมาหลีตึกคัดเฮ็ดอยู่ไล่แน่ใจเปิงมันก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นข่าวเรื่องว่ามือว่าเหมือนกันก้อยหมากอันยื้อมานั่นยูเครนยื้อหงหมดคินซาเนี่ยยื้อเข้ามาเขาเรายื้อมาหกลูกปีนอกนั่นแหละหมากของยูเครนอันอเมริกันปันมาอันเฮาห้าห้องแพ็กสามเมื่อว่าเนี่ยอำไรใจระบบทัดขึ้นต่อสู้ในกลางหัง อ่าได้ใจอันไหน กวยกาใจแพ็กสามจะได้ขึ้นโหลโหลไล่หกกำก็หกลูกตกลงมา ปองว่าหมากคินซานของรัสเซีย อ่ำถึงดินฮะ รัสเซียเนี่ย ลมพ่งหาลมผูเสียงหืมผู้ พี่น้องทั้งหลาย ลาดว่ามีหมัก มีเครื่องเมืองแล้วได้เฮ่อะไรหมักคินซานหมักปืนกลางเข้าคาไร ยื้อเฮียงดีสุดไว้ดีสุด เฮ็ดสังลาเนี่ย คินซานอันว่าในบัดเดียบินขึ้นสูงๆเสียหวยคือหมินให้เนี่ย มันโหลยื้อกว่าก็ตีแล้วเนี่ยมันก็ตอกกว่าที่นั่น เรียกทนไว้ทน เว้ย เมื่อวานเนี่ยหกลูกหง อ่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือข้ายังมีเจ้าเนี่ยไทยเขาว่าจัง อย่าไปวนว่าเมืองกงลิตคอมมิวนิสต์เตมีหมักปืนกลางอันเรียกภัยตีสุดแก่ตีสุดอ่ะมีเมืองเหลอแต่ที่เฮมันไหลคินซอน อย่าไปว่า อเมริกาในเพิ่นลาดน้ำอุบน้ำยื้อมาเพิ่นยื้อคงกันนั่นกุ้ย เออนี่ก็มาตรงตักพี่น้องเฮาข่าข่าวนอกเมือง เลยลองรัสเซียยื้อหมักปืนกลางคินซานอันว่านั้น เข้ามาในเมืองหลวงเคียบมือข้าวยามกวนหลงแอฟริกามาสู่ใจ มาใจเนี่ยมันจะว่ามาปันเฮียงยูเครนนะมาอยู่วงการรัสเซียสิได้ยูเครนเฮา ว่าอุกันเนื้อเพิ่นเนื้อต่างซึ่งนั้นเปิ้นมาเลยลองดีกุ้ยนั่นก็กุ้ยกับปูตินผู้นำรัสเซียเนี่ยซ้ำเด็กใครฆ่าผู้นำแอฟริกาอยู่เขาฆ่าก็บ่ฮู้ เออเมืองต่อเมืองเรียนกันจังไหนดีอ้ามไว้วันมื้อนี้ ตรงตักพี่น้องเฮาค่ะอย่าลืมจอยแชร์ อย่าก็ปืนเพบันเสียนไป ลอยจ้างมือยายอันเป็นลูกหลานพี่น้องเฮาค่ะปุ่นตาเมื่อได มาสุขค่ะ